ตามนโยบายของรัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ได้สั่งการให้มีการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการพนันออนไลน์อย่างเข้มงวด สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดดำเนินการบังคับใช้กฎหมายตามแนวทางดังกล่าวทุกมิติอย่างเคร่งครัด เนื่องจากการพนันออนไลน์เป็นต้นเหตุหนี้สินของประชาชนจำนวนมาก โดยการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและการสนับสนุนข้อมูลจากศูนย์ AOC 1441 สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 5 เมษายนตำรวจไซเบอร์ได้เข้าทำการตรวจค้นในพื้นที่กรุงเทพจำนวน 8 จุดและจังหวัดสระแก้ว 4 จุดรวมทั้งสิ้น 12 จุด จับกุมเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์สามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาได้ทั้งหมด 8 คนและต่อมาได้นำหมายค้นศาลจังหวัดเชียงรายเข้าทำการตรวจค้นที่หอพักแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย และที่บ้านพักหลังหนึ่งถนนปิยพร 3 หมู่ที่ 13 ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายทำการจับกุมตัวนางสาวฐานิดาซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับศาลอาญาพร้อมกับตรวจยึดของกลางหลายรายการ ซึ่งเมื่อวันที่ 5 เมษายนเจ้าหน้าที่ได้ทำการเข้าตรวจค้นจับกุมเว็บพนันออนไลน์กลุ่มอายุน้อยร้อยล้านซึ่งพบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า 250 ล้านบาท จากนั้นขยายผลจนสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาอีก 20 คน โดยหนึ่งในผู้ต้องหาที่ออกหมายจับคือนางสาวฐานิดาซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่เปิดบัญชีดูแลเงินหมุนเวียนของเว็บพนันออนไลน์ถอนเงินสดออกจากบัญชีโอนเงินต่อหรือนำเงินสดฝากเข้าไปยังบัญชีเจ้าของเว็บพนัน ซึ่งตำรวจได้ออกหมายจับแล้วแต่ผู้ต้องหายังหลบหนีทั้งนี้นางสาวธานิดาจะทำธุรกรรมทางการเงินในพื้นที่อำเภอแม่สายและอำเภอเมืองเชียงรายมีการเดินทางข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเดือนละ 2-3 ครั้ง ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าศูนย์บัญชาการของเว็บพนันออนไลน์น่าจะตั้งอยู่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านตรงข้ามกับอำเภอแม่สายหรือตามแนวพื้นที่ชายแดน